สวัสดีครับ มาดู
กำลังไป
ผลงานพระเครื่องวันนี้นะครับ <coughs> เหรียญ หลวงพ่อหินนะครับ
หน้าอะไร
หลังหลวงพ่อโมปี 20 นะครับ หลวงพ่อกวย
ปากดำเลย
หลวงพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อจวนร่วมเสกนะครับ หลวงพ่อสดหางน้ำ เหรียญประสบการณ์สูง
โอเค
เป็นเหรียญ
เดินน็อก242
ที่ลง หลวงพ่อกวยเสกนอกวัดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญกระไหลทอง ที่แขนนะครับ อันนี้จะเรียกว่าอะไร แขนขีดก็ได้นะครับ มีแขนขีด แล้วก็มีทูบขีดนะ ถ้ามีขีดเนี่ยพระจะแบบจะคมชัดลึกนะ
เดี๋ยวก็จะได้หลุด
ก็ไม่ต่างกันก็ไม่มีขีดนะ แต่ว่ามีขีดจะสวย กระไหลทองหลวงพ่อโมปี 20 นะครับ
242
เอา 5,000 บาทครับ 5,000 บาท พระประสบการณ์สูงของพื้นที่นะครับ ปิดตาหลวงพ่อแพรพิมพ์ใหญ่ เนื้อผงใบลาน ปิดตาหลวงพ่อแพรพิมพ์ใหญ่ เอา 500 บาท เหรียญพระนเรศวรมี2เหรียญ หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะครับ ร่วมเสก
คันเมื่อกี้แน่เลย
พระอยู่ในเลี่ยมนะ แสงสะท้อน เหรียญพระนเรศวรสวยมาก เอา800นะครับ 800 เหรียญละ800 บาทนะครับ มี2เหรียญ เหรียญประสบการณ์สูงนะ เหรียญมีประสบการณ์สูงนะครับ ของดีราคาถูก สังฆจายเนื้อโลหะเก่า เอา400แล้วกันนะ400 บาท สมเด็จพระญาณสังวรเนื้อเงิน เลขโค้ดเลข number 137เนื้อเงินนะเอา300หลวงปู่กาหลงเหรียญมหายันหลวงปู่กาหลง เขี้ยวแก้วนะครับ เหรียญมหายันหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว พระสวยผิวลุ้ง พระสวยผิวลุ้งหน้าหลัง เอา500 บาท เหรียญเงินหลวงปู่แหวน95 พรรษาเอา600 บาท นางพญาพิมพ์สังคติหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับนางพญาเนื้อดิน พิมพ์สังคตินิยมนะครับ เอา1,500แล้วกัน สิวลีปี39เนื้อผงน้ำมัน มีทั้งกันน้ำและไม่กันน้ำ เอาพระเล่นกันอยู่พัน กลางๆนะอันนี้ ขายไวเลยเอาองค์ละพันแล้วกันนะ องค์ละ 1,000 บาทมี2องค์นะครับ 1,000 บาท สมเด็จปกโพปี33ออกวัดทับขี้เหล็กนะฮะ ปลุกเสก2วาระนะไปปลุกเสก วาระสองไปอาจารย์ตัวนำไปปลุกเสกที่ วัดซับลำไยปี43ให้หลวงปู่หมุนเสกอีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้สวยมีเกศานะครับนี่บริเวณนี้ เกศา มีมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะ ด้านหลัง หลวงพ่อกวยชุดตินทโลนะอันนี้น่าจะเป็น
ว่าไงพี่
ปั๊มขยื่นนะปั๊มยันขยื่นนะเหมือนมีตัวซ้อน
ปั่นอยู่ปั่น
หลวงปู่หมุนร่วม
ปั่นอยู่ปั่น
หลวงปู่หมุนเสกนะครับเอา
ใช่
600นะ600หลวงพ่อเงิน หน้าตรงหลวงพ่อเงิน หลวงปู่เพิ่มขอโทษ เหรียญหน้าตรงหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะ สวยผิวลุ้งหน้าหลัง
ไม่ต้องดูค่ะ ดู
สวยผิวลุ้งเลย เอา 2,500 บาท ไก่กระซิบหลวงพ่อรวย
ต้องเรียกให้ดูโคขับเลยนะ
ผิวลุ้งเอา 600 บาท
ตั้ง ดูให้ดูโคขับ
เหรียญกระดุมปี 20 รุ่นเดียวกับเหรียญหลวงพ่อหินนะครับ
โคขับ
อันนี้เป็นเหรียญกระดุมหลวงพ่อโมปี 20
บอกแล้วโอ้ยแม่หนูยังไม่บอก
หลวงพ่อกวยหลวงพ่อเชื้อร่วมเสกนะ เอา 2,500 นะครับ สวยๆกระไหลทอง นาคปกจิ๋วเก่ามีอายุนะครับนี่ เนื้อออก ไปท่อนทางค่อนข้างทางเป็นสำริด เอา500 บาท เหรียญ3โค้ดหลวงพ่อคูณรับเสด็จ หลวงพ่อคูณรับเสด็จ3โค้ด ปี36ดอกโค้ดชัดๆผิวไฟเดือดๆนะแบบนี้นะ
โอ้ยดูเขาขับ ดูเขาขับ
ไฟสวยๆ
ดูเขาขับเลย
ผิวไฟสวยๆเอา 1,600 บาทนะครับผิว 1,600 บาท3โค้ดนิยม หายากผิวไฟด้วย หลวงปู่ทวด กลีบบัวหลวงปู่ทวดพร้อมซองเดิมนะ สวยแน่นอนนะอยู่ในซองแบบนี้มานานแล้วนะ
อะไรนะครับ
พระสวยผิวลุ้งนะ หนังสือเด้งๆเลย เอา500 บาทนะ500 บาท พร้อมซองเดิมๆสนใจเหมือนเดิมนะครับทักไลน์ ID ไลน์นะฮะไลน์นี่นะ ID ไลน์ค้นหา แอดไลน์นะครับแอดไลน์มา ACALVETE นะครับค้นหาจาก ID ไลน์นะ ACALVETE นะครับ
เฮ้ยจริงหนู
สวัสดีครับ